ไลฟ์แรกป่ะไลฟ์แรก
ตื่นเต้นมากเลยหนูไม่เคยไปไลฟ์ที่ไหนเลยจริงๆค่ะ
จริงเหรอหรอ
จริง
เออ
ลีคือไลฟ์แรก
ไม่เคยเลย
ก็ขออนุญาตสามีมานี่
ไลฟ์แรกเลย
ไลฟ์แบบอย่างเงี้ยไม่เคยไปไลฟ์เลย
พอชวนมันมาเลยว่าอยากมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง
อยากออกมาพูดคุย
แล้วมีของกินมีของกินมาฝากเราด้วย
มีใช่ค่ะทำ
วันนี้น้องลีมีของกินมาฝากเพื่อนๆนะคะแต่ว่าพ่อใหญ่ยังไม่มาพ่อใหญ่จะกลับมาวันที่
ของกิน ใช่
ใช่
14
ก็
ก็
คืน 13
คือ อีก3 วัน
คือ 13
อุ้ยวันเดียวกับแม่หนูเลยอ่ะ แม่หนูก็ถึง 14
3-4 วัน
ก็อาจจะเจอกับแม่หนูที่สุวรรณภูมิมุ่ง
ใช่ ฝาก
แม่มาจากไหน
อังกฤษ
อ๋อคนละที
โอ้ย
คือ่มาจาก
ใช่
LA
คุณพลอยชมพูคุณมาโผล่ที่นี่คุณเจี๊ยบดิฉันเห็นคุณทุกคนที่ซื้อมะขามดิฉันเมื่อกี้แล้วก็มาโผล่ตรงนี้คุณพลอย
เจี๊ยบ
สุด
ชมพู จะซื้อน้ำพริกพี่
ได้เลย
ๆสุด
มีแค่20ชุดซื้อไปเลย20ชุดคนเดียวก็ได้นะจ๊ะ
เพื่อนๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้นะคะก็คือพวกเราทั้งหมดเพิ่งมารวมตัวกันหลังจากปีใหม่ Happy New Year
ๆ Happy New Year สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีม้าค่ะ
ปีใหม่เอาหัวใจมาสวัส
ปีใหม่ มาสวัสดี
อันนั้นพี่เจี๊ยบ
ดีกันสวัสดีอะไรนะ
กันสวัสด
อ๋อี คุณพลอย
เพราะฉะนั้นช่องนี้นะคะเพื่อนๆเตรียมเงินเอาไว้เพราะว่าดิฉันเห็นคุณช้อปปิ้งช่องอื่นกันเยอะมากแล้วคุณก็ต้องมาเพื่อช่องพี่ธัญญาแต่
ใช่
ใช
ว่าพี่เป๊กจะ
ถูก
่
กลับมาวันที่14
ต้อง
ใช่ค่ะ
จริงปกติจะเป็นราคาพิเศษนะวันนี้บวกเพิ่มจ้ะ เพราะหยุดขายไปหลายวัน
เราหยุดหลายวันแล้วก็น้ำไฟของเราโดนตัดหมดแล้ว
เออ ใช
ร้อ่นเงินจ้ะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ซึ่งทีมงานของเราครบครันเดี๋ยวจะมีการสลับห้องด้วยเป็นไรเพราะก็ขอต้อนรับคุณออเข้าสู่ไลฟ์ค่ะ
นั่นหมายความว่าทีมงานใหม่เข้ามาทีมงานเก่าก็คือออกไป
ไม่ออกเราคุณออมาทำยังไงให้เห็นหน้าคุณออในไลฟ์วะ
อะไรคืออะไรคือเหมือนปกติ
ปกติต้องมีคุณออคอยมาคุยกับเราในไลฟ์นะแต่นั้นว่าจะไม่มีคุณออเข้ามาคุยกับเราแล้วคุณออนั่งอยู่ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
คุณออคุณมา
อ๋อ
โชว์หน้าหน่อยว่า
นี่ฉัน
กำลังดูโปรแกรมกำลังดูโปรแกรม
ถ่ายคุณอไว้ฉันถ่ายคุณอไว้
อ๋อ
อ๋อคุณออดูโปรแกรม
เป็นโปรแกรมเมอร์
นี่คุณอคนนี้คุณอคือ
คุณออคุณออ
เธอซูมได้ไหมอ่ะ
มานี่มา นี่สิเอามาเดี๋ยวไป
คุณอคือคนนี้จ้ะ
นี่คือคุณออผู้จัดการดิฉันคุณออ
ไปทำรูมหน่อยๆนะ
พี่เป๊กไปประชุมกับทรัมป์ค่ะโดนัลด์ทรัมป์
ว้าย
แล้วก็สีจิ้นผิงพี่ตู้ดูอย่างพี่ตู้ดูอย่างช่องนี้
เออ ดู หนูว่านางมาอยู่นี่แหละ
นางมาตู้มาอย่างตู้
ไอทีเคดูมงมาหรือยัง
คือสามีลีพ่อเป๊กคือสามีคุณธัญญา
ไม่ใช่แล้วอดีต
พี่เจเจตรินอ๋ออดีต
ใช่เขาเป็นเพื่อนกัน
ทำไมทุกคนมีสามีหมดแล้วว่าแล้วทำไมฉัน
คุณเจเจตริน
แล้วพี่เอกกี้จะเป็นเมียใหม่ให้พี่เป๊ก
คุณเจเจตริน
ว้ายอะไร
เจเจตรินคุณเจเจตรินคือสามี
จิตรินเป็นเขาไป
ว่าที่
สกีจากสกีอยู่ที่ญี่ปุ่น
อุ้ย
ไปไหมไปไหมไปได้ไหมไปได้ไหมไปได้ไหม
ฮะ ฉันกลัวหิมะ ฉันกลัวหิมะ
แล้วก็
ลุงเอ
คุณพลอยชมพูไปช่วยทำที่กรีนแลนด์
ที่กรีนแลนด์
เดี๋ยวคุณทรัมป์ก็จะปล่อยตัวมาคุณพ่อจะมาถึงวันที่14นะจ๊ะ คุณพ่อดูอยู่ไหมไม่รู้อุ้ย
อุ้ย
อุ๊ย
ลงมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อหน้าจอหายเฉย
เสียเซลล์อ่ะ อ๋อ
อย่า
ๆ
ยัง
นะ
มาไลฟ์เรายังไม่หายไลฟ์
อยู่ยังอยู่
มีพี่เป๊กดูอยู่ปะ
ยังอยู่ไลฟ์ยังอยู่
เออตกใจหมดเลยอ่ะ
ไม่ดูหรอกแกตื่นยากยังตื่นหรอก
ตอนนี้น่าจะยังไม่
ตอนนี้มันเพิ่ง7 โมงเช้า
LA มันยัง
ใช่เช้า
เฮ้ยแกอยู่กรุงเทพแกก็ตื่น7
เช้า
โมง อ๋อแต่แกอยู่เมืองนอกแกตื่นกี่โมงอะมี
ตอนนี้ LA ตีสี่
แล้วแต่กิจกรรมยามเย็นว่า
ยามเช้า
ตอนนี้ LA ตีสี่
ทำอะไร
แกจะต้องตื่นมาฉี่บ้างแหละแก
แล้วเปิดมาดูไลฟ์พวกเรา
ปัส สาวะน่ะ เอาทุกคนก่อนอื่นนะจะแนะนำว่าน้องลีนาตาลีเดวิสเนี่ยนะคะกับ ผลงานของเขา
เอา
กับนาตาลีแจสกี้ซึ่งผลงานตอนนี้ล่าสุดก็คือลีทำอะไรเล่าก่อน
สมัยนู้น
จริงๆปัจจุบันก็คือเป็นคุณแม่ full time
คุณแม่
ลูกสอง
ใช่ลูกสอง
อายุเท่าไหร่บ้างนะ
เบนคนโตกำลังจะ5 ขวบ26 มกรานี้ค่ะส่วนคนเล็กเพิ่ง2 ขวบไปเมื่อ2 มกรา ใช่โอ้โห กำลังแบบ
กำลังซ่าเลยแล้วลูกสาวซ่ามาก
สุดสุด
ใช่
สุดสุด
แล้วก็คือลีอ่ะเป็นแม่บ้านเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ full time
ใช่ housewife
เป็น full time mom
เป็น housewife ใช่ full time mom แต่ก็มีไปรายการบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆก็คือเลี้ยงเด็กๆเลี้ยงลูก
ทีเนี้ยล่าสุดน้องลีอ่ะเขาทำกับข้าวภายในหมู่บ้านเขา
ร้อย ใช
แล้วลี่จะให้พี่ๆชิม
สนุกสนุกใช่
พอลีจะส่งให้พี่ๆชิมพี่ๆก็เลยบอกว่าก็ลีก็มาเลย
ได้ยินดีมาก
ลีก็มาเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ใช่มาหาหมอ
อยากออกจากบ้าน
ลีมานั่ง present
นี่มา present เมนู
เมนูกับมา หน่อย
ต้องคลานเข่าเข้าไปเลย
ตอนนี้มีกี่เมนูที่จะสั่งได้คุณน้ำอ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
อันนี้ก็คือจะเป็นข้าวไก่ย่างนะคะแล้วก็
ใกล้ๆสิลูก
น้ำจิ้มแจ่ว
แจวส์นะ
ใช่อันนี้แจ่ว
แต่ข้าวไก่ย่างเขามีความพิเศษนะ
แจ่วก็คือทำเอง ใช่ก็คือข้าวเราอ่ะจะใช้เป็นข้าวกข43แล้วก็มันจะเป็นข้าวที่เขาเรียกอะไรอ่ะแบบเหมือนดูดซึมน้ำตาลช้าค่ะทานแล้วก็จะอิ่มนานแล้วก็น้ำตาลน้อย
คุณคะ เมนูที่สองอยู่กับเฮียค่ะเฮียกำลังกิน
ไม่มีเขาไปนั่นอยู่
เอาอุ้ยเหรอ
ใช่ นี่แล้วก็ไก่ไม่ได้ทอดทำในเขาเรียกอะไรนะเหมือนใน
แดกอะไร
air fryer
คุณอ้อนจะกินไหม
มีเอาเลยมีกินก่อนอ้นกินอ้นชิมแล้วโอเค
เอาไหมเราหนูตัดให้
ให้มีชิมอยากให้มีชิม
เออ
อุ้ยจะป้อนลูกเหรอจ๊ะ
นี่คือท เพิ่งทำ เออตัดชิ้นเล็กๆเหมือนป้อนลูก อันนี้ก็คือเพิ่งทำก่อนออกมาที่นี่เลย
หนูอย่าหาว่างั้นว่างี้เลยอ่ะขอช้อนส้อมสักสองคู่ได้ไหมจ๊ะ
มันเพื่อสุขภาพด้วยป่ะ
ก็เพื่ออยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้มี
มีโปรตีน
ไหนๆก็มาแล้ว
เพราะว่าไก่หนูก็ทำใน
นะคะ
air fryer อะหม้อลมร้อนมันก็
อืม
ก็ถึงได้ถามลีว่ากำไรมันอยู่ตรงไหนอะแต่ละอย่างเขาใช้แต่ของดีๆ
จะแบบ เอาเลยค่ะพี่ ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำเองเปล่าอ่ะ
ทำเองหมดเลย
หรอจริงเหรอ
ไปซื้อของเอง
แล้วมีเวลาทำด้วยเหรอลูกสองคนเนี่ย
ก็เวลาลูกหลับ
ตอนนี้ทำส่งที่ในหมู่บ้าน
โอ้โห
ใน